สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนวัดหัวสำโรงศรีราษฎร์บำรุง มีอะไรตามไปดูกันเลยค่ะ
โรงเรียนวัดหัวสำโรง ศรีราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลหัวสำโรง อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทรา เขต 2 เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2465 ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 440 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนของเราชื่อว่า ดร.ลัคนาชัยฤทธิ์ และรองผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อว่า นางสิริลวี ทิตโสมกุล มีครูและบุคลากรทั้งหมด 24 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนวัดหัวสำโรง ศรีราษฎร์บำรุง คือพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือมีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมทักษะอาชีพ โรงเรียนวัดหัวสำโรง ศรีราษฎร์บำรุง ผู้ปกครองส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้างทั่วไป มีรายได้ไม่เพียงพอกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน แม้ว่ากระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายสนับสนุนงบประมาณช่วยเหลือค่าอาหารกลางวัน แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เมื่อเทียบกับจำนวนนักเรียน ประกอบกับวัตถุดิบในการประกอบอาหารโรงเรียนต้องจัดซื้อจากตลาด จึงประสบปัญหาการขาดแคลนอาหารที่ถูกสุขลักษณะทำให้นักเรียนได้รับสารปนเปื้อนตกค้างในอาหาร ซึ่งมีผลกระทบต่อพลานามัยและสติปัญญาของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับอาหารที่ถูกสุขลักษณะปลอดภัยจากสารปนเปื้อน เพราะนักเรียนปลูกเอง ผลิตเอง ใช้วัสดุจากธรรมชาติ เช่น ปุ๋ยคอก น้ำหมักชีวภาพ เป็นต้น นักเรียนสามารถเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และสิ่งสำคัญคือ ทางโรงเรียนมีพื้นที่ว่างภายในโรงเรียนในการจัดกิจกรรมโครงการดังกล่าวได้ จึงขอความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทางการศึกษา โดยของงบประมาณในการสนับสนุนโครงการดังกล่าวจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งเป็นโอกาสดีกับทางโรงเรียนที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนโครงการดังกล่าว ต้องขอขอบพระคุณทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นอย่างสูงในการประสานงานกับส่วนกลางในการให้งบประมาณในการทำโครงการดังกล่าว เพราะนอกจากจะเป็นการสร้างระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียนเพื่อความยั่งยืนแล้วนักเรียนสามารถนำไปต่อยอดสร้างเป็นรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้ พร้อมกันนั้นนักเรียนยังได้รับความรู้ในเรื่องของศาสตร์พระราชาและเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่สามารถพึ่งพาตนเองและขยายผลต่อชุมชนได้ การดำเนินงานของโครงการนั้น ขับเคลื่อนโดยการใช้โมเดลการบริหารของผู้อำนวยการในการดำเนินงานดังแผนภาพโรงเรียนวัดหัวสำโรง ศรีราษฎร์บำรุง นั้นประกอบไปด้วย 2 ส่วน คือ หลักการพัฒนาแบบช่วยกันคิด ร่วมกันทำ พร้อมแบ่งปันอย่างพอเพียงและยั่งยืน T PARTS มี 3 ขั้นตอน คือ ขั้นตอนที่ 1 T เท่ากับ Think ช่วยกันคิด ขั้นตอนที่ 2 PAR เท่ากับ Participation ร่วมกันทำ ขั้นที่ 3 CS เท่ากับ Share Sufficiency ต่อ Sustainable พร้อมแบ่งปันอย่างพอเพียงและยั่งยืน ซึ่งในแต่ละขั้นตอนจะมีกระบวนการพัฒนา 5 ขั้นดังนี้ 1. การวิเคราะห์ปัญหา 2. การวางแผน 3. การดำเนินงาน 4. การประเมินผล 5. การปรับปรุงแก้ไข โดยการขับเคลื่อนด้วยกิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 กิจกรรมรายชั้นเรียน ซึ่งทั้งสองส่วนจะมีความเชื่อมโยงกันและตั้งอยู่บนฐานความคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่สอดรับกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียน โครงการดังกล่าวที่ผ่านมา ครูมีการบูรณาการเข้ากับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียนของตนเอง ทำให้ส่งผลต่อผู้เรียนและสถานศึกษา ดังนี้ กิจกรรมรายชั้นเรียนของชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 การปลูกต้นหอมผักชี กิจกรรมรายชั้นเรียนของชั้นป.1 การปลูกผักบุ้ง กิจกรรมรายชั้นเรียนของชั้นป.2/1 การปลูกต้นอ่อนทานตะวัน กิจกรรมรายชั้นเรียนของชั้นป.2/2 การปลูกถั่วงอก กิจกรรมรายชั้นเรียนของชั้นป.3/1 การปลูกผักกาดกวางตุ้ง กิจกรรมรายชั้นเรียนของชั้นป.3/2 การปลูกมะเขือเปราะ กิจกรรมรายชั้นเรียนของชั้นป.4/1 การเลี้ยงกบอบอบ กิจกรรมรายชั้นเรียนของชั้นป.4/2 การปลูกมะเขือเทศ กิจกรรมรายชั้นเรียนของชั้นป.5 การเลี้ยงปลาดุก กิจกรรมรายชั้นเรียนของชั้นป.6 การเลี้ยงไก่ไข่ กิจกรรมรายชั้นเรียนของชั้นม.1 การปลูกผักสมุนไพร กิจกรรมรายชั้นเรียนของชั้นม.2 การปลูกผักไฮโดรโปนิก กิจกรรมรายชั้นเรียนของชั้นม.3 การเพาะเห็ดนางฟ้า และยังมีกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงที่ครูนำไปต่อยอด และนำไปใช้ที่บ้านของตนเอง ดังนี้
เอาข้างนอก เอาใส่ ข้างในเนี่ย
เอาใส่ข้างนอกหลายๆ
ข้างในเอาใส่เบิดเดินก็ได้หรอ
ปลูกไปนะครับ อันนี้มาถัดไปนะครับ ก็จะเป็น ต้นหอมนะครับ อันนี้ต้นหอมแปลงนี้ปลูกไว้กินใบนะครับ จะพอ ส่วนแปลงนี้นะครับ ถ้าเกิดจะดูใกล้ๆนะครับ แปลงนี้จะเป็นแปลงปลูกกระเทียมนะครับ ซึ่งแปลงนี้ทั้งแปลงนะครับ ก็สามารถที่จะได้ผลกระเทียมกินได้ตลอดทั้งปี แปลงนี้นะครับก็คือแปลงปลูกกุ้ยช่ายนะครับ กุ้ยช่ายนี้นะครับ ก็จะเป็นกุ้ยช่ายปลูกไว้กินทั้งดอกแล้วก็ใบนะครับ ก็ตอนนี้กำลังมีดอกนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ ก็จะเป็นผักกาดดอกนะครับ ซึ่งผักกาดดอกก็จะเริ่มกล้านะครับ ครับ มาดูส่วนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นแปลงปลูกหอมนะครับ หอมนี้จะเป็นหัวหอมที่เราปลูกไว้รับประทานหัวนะครับ ซึ่งปีนี้เราได้ลงหอมไว้ประมาณ 1,000 ต้นนะครับ ก็มาชม นะครับ ก็ปลูกได้ประมาณสัก1 เดือนได้แล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ1 เดือน มาดูโซนนี้นะครับ โซนนี้จะเป็นคันดินนะครับ ก็คือเอาไว้ปลูกพวกผลไม้นะครับ ก็คือไม้ผล ปลูกไม้ผลนะครับ เช่นต้นนี้คือทุเรียนนะครับ ทุเรียน กล้วย นะครับ มะพร้าว มะม่วงนะครับ ผักสวนครัวนะครับ มีมะเขือต่างๆนะครับ ก็ปลูกไว้แซมนะครับ บริเวณเป็น
มาขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะคุณแม่มีเหตุผลอะไรในการที่เราปลูกพืชผักไว้รับประทานเองบ้างเนี่ยบ้านอยู่ใกล้ตลาดแล้วเนี่ย
อ๋อก็ปกติแล้วเนี่ยเป็นคนชอบกินผักแล้วก็อะไรที่
อืม
มันมีที่ไม่ให้เป็นสารพิษกับตัวเองอ่ะเราก็เลยอยากจะมาปลูกแล้วพอดีมีที่อยู่นิดนึงก็เลยซื้อพวกเม็ดพันธุ์มาปลูกเพราะพวกของที่เราชอบแล้วก็เราชอบกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นเพื่อเราจะได้ให้ร่างกายเราไม่ต้องถูกกับพวกสารพิษ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะค่ะ โอ้มีวิธีการบำรุงรักษายังไงบ้างคะเวลาให้น้ำรดน้ำเนี่ยเราจะลดเวลาไหนยังไงคะ
ค่ะ อ๋อก็จะมีตรงเนี้ยจะมีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่งนะคะเราก็อาศัยที่ว่าน้ำเนี่ยเราก็ใช้ตักขึ้นมาลด ถ้าเราช่วงแรกๆที่ปลูกก็ลดแบบ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็จะรดน้ำเช้าบางทีทุกวันนะคะไม่รดเช้าก็รดเย็นจะรดได้ทุกวันเพราะเอาดูแลเอาใจใส่แต่เอาใจใส่มันอย่างดีเนี่ยมันจะทำให้ผักที่เราปลูกเนี่ยงามแล้วก็เราก็มีความสุขในการที่ได้ดูแลมันแล้วก็ช่วยให้เราได้ออกกำลังกายไปด้วย
ค่ะค่ะ อ๋อ อืม อ๋อค่ะค่ะดีเนาะ
ทำให้ร่างกายเราเพราะปกติทำงานอยู่เราไม่ได้ออกกำลังกายค่ะมาอยู่นี่ก็เลยได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะได้ผักเนาะเออแล้วก็แบบอากาศดีด้วยเนาะโล่งแบบได้อากาศบริสุทธิ์ด้วยเนาะได้ออกกำลังด้วยอืม
อย่างเนี่ยชอบกินมะระเราก็ปลูกมะระค่ะ
ใช่มะระสวยมากเลยอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยดูสิลูกใหญ่มากเลยค่ะ
ลูกใหญ่ๆ เนี่ย
นี่ผลผลิตนะคะผลผลิตเนี่ยของจริงเลยนะคะไม่ได้ซื้อที่ตลาดมาผูกเลยนะคะเนี่ยของจริงเลยนะเนี่ยมีหลายลูกหลายลูกมากเนาะอันนี้ยังเล็กอยู่เนาะยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่
ลูกใหญ่มาก ค่ะ ใช่ นี่ยังเล็กอยู่ค่ะ แต่ที่นี่มันก็จะมีแมลงบ้างเราก็ใช้อาศัยว่าเราก็ใช้หมักพวกดูใน
เยอะมาก
YouTube บ้างอะไรบ้างมาดูหมักพวกน้ำส้ม
อ๋อค่ะ ค่ะ
เต้ายาสูบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาฉีดบ้างช่วงเย็นๆเพื่อจะไม่
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
ให้แมลงมันมากัดกิน
ตะกี้เหมือนเห็นยอด
นี่ก็มะระอีกนะคะ
เยอะมากมะเขือมะเขือค่ะแม่มะเขือ
นี่พริกพี่ก็ปลูกไว้ล้อมรอบตรงนี้ค่ะจะได้เพราะที่เราน้อยก็มีการปลูกเพื่อจะไม่ให้ปลูกจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่แล้วก็ปลูกล้อมรอบต้นไม้ค่ะ
อ๋อ ดูสิ นั่นน่ะมีศิลปะด้วยค่ะ อืม ค่ะ นี่ห้อยนะคะไม่ได้ซื้อจากตลาดนะคะผลิตผลเลยค่ะ
นี่มะระ เป็นคนชอบกินมะระตุ๋นก็ชอบปลูกก็เลย
ค่ะค่ะแล้วก็สมใจอยากด้วยอืมแหมค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ซื้อละมุดมาปลูกอยู่สองต้นค่ะก็อยากชอบกินละมุดเราก็ซื้อละมุดมา
อ๋อมีละมุด ค่ะมะเขือลูกดกมากเลยอ่ะ
นี่มะเขือ
อืมสิ
ผลงานที่ประสบความสำเร็จในปีการศึกษาที่ผ่านมา จากการดำเนินงานโครงการศาสตร์พระราชา จากชุมชนสู่โรงเรียน ทำให้ในปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา โรงเรียนมีผลงานที่ประสบผลสำเร็จ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ดังนี้ 1. มีผลงานที่ประสบความสำเร็จ คือ นักเรียนมีผลการทดสอบ RT สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.
ระดับ 3 ดาว ระดับเขตตรวจราชการที่ 8 ต่อ โรงเรียนได้รับรางวัล รองชนะเลิศ อันดับที่ 2 ระดับประถมศึกษา การจัดโต๊ะหมู่บูชา ถวายองค์หลวงพ่อพุทธโสธร ในงานนมัสการหลวงพ่อโสธร และงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทรา โรงเรียนรับเกียรติบัตรโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ต่อเนื่อง สมัยที่ 3 โรงเรียนรับตราบ้านวิทยาศาสตร์น้อยในระดับประถมศึกษา โรงเรียนรับเกียรติบัตรสถานศึกษาส่งเสริมการขับเคลื่อนการใช้ระบบข้อสอบ พิซซ่า และในปี 2567 นี้ มีอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ คือ
โรงเรียนต่อไปไปที่ฉะเชิงเทราครับ
โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับประถมศึกษา
พาไปชมโต๊ะหมู่บูชา
ในการจัดโต๊ะหมู่ถวายพุทธบูชาหลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธรในเส้นทางขบวนแห่ทางบก
ในเส้นทางขบวนแห่ทางบก
ในงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปี
เนื่องในงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทราพุทธศักราช
ที่ได้รับรางวัลครับ นายกพิสิทธิ์พุทธสุวรรณ ครูชำนาญการพิเศษผู้ออกแบบโต๊ะหมู่บูชา บอกว่าออกแบบจากจินตนาการจำลองป่าหิมพานต์ครับป่าหิมพานต์มีปรากฏอยู่ในไตรภูมิพระร่วงวรรณคดีทางพระพุทธศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดของไทยสัตว์และพืชพันธุ์ในป่าหิมพานต์มีรูปร่างหน้าตาแปลกไปจากสัตว์และพืชพันธุ์ที่มีอยู่บนโลกมนุษย์เช่นช้างหรือม้ามีปีกบินได้เหมือนนกหรือสัตว์บกที่มีหางเป็นปลาอาศัยอยู่ในน้ำได้นะครับทุกอย่างทำได้วิจิตรบรรจงสวยงามจริงๆนะครับ
2567
คุณลัคนาชัยฤทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหัวสำโรงบอกว่าจุดประสงค์ของการจัดโต๊ะหมู่บูชานี้ต้องการจัดเพื่อถวายหลวงพ่อโสธรพระศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดรางวัลที่ได้เป็นผลพลอยได้โต๊ะหมู่บูชานี้ทุกคนในโรงเรียนและชุมชนช่วยกันทำนะครับ เป็นพลังศรัทธาผสมผสานกับฝีมือนะครับ
และโรงเรียนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา คือ เป็นโรงเรียนผลิตบัณฑิตวิชาชีพครู ตลอดปีการศึกษาหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต หลักสูตร 4 ปี คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ โรงเรียนเป็นสถานที่ศึกษาดูงาน โดยโรงเรียนโคกกลางใหม่โพธิ์ทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหนองบัวลำภู เขต 1 ได้มาศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงรายชั้นเรียน ขอขอบพระคุณที่รับชม